คล้ายๆกับการสอยมะม่วงค่ะ <laughs> ไปปล้นทองมาได้ 26 บาท มูลค่าเนี่ยเกือบ 2 ล้านบาทเลยในที่สุดสามารถจับกุมได้แล้ว
ครับ
และไม่น่าเชื่อค่ะว่าของกลางที่ได้มาเอาไปซุกอย่างมิดชิดค่ะ คือเขาเอาไปยัดเอาไว้ในเสาเหล็กอะค่ะ
โอ้
เสาเหล็กที่อยู่ในบ้านของเขาแถมเอาฟางเนี่ยยัดเอาไว้หวังจะอำพรางตบตาเจ้าหน้าที่
ครับ เนี่ยให้ดูพฤติการกันก่อนนะคุณผู้ชมก็คือเขาเอาแท่งเหล็กยาวๆแบบนี้เนี่ยเข้ามาก่อเหตุกระทุ้งไปที่กระจกจนแตกแล้วก็สลับด้านเหมือนกับว่าเตรียมการมาแล้วเพราะว่าอีกด้านนึงเนี่ยมันมีตะขอเกี่ยวไง
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวทองมาคุณผู้ชมได้ไปตอนนั้นเกือบๆ30 บาทนะครับ
ค่ะก็ 26 บาทมูลค่า 1,900,000 บาทโดยประมาณนะคะก็หลบหนีไปเป็นเหตุการณ์เมื่อช่วง 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
ก่อเหตุกลางวันแสกๆเลยนะคะช่วงบ่าย
ใช่
2 โมงค่ะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาค 4 สืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นและสืบสวนสภ.บ้านเป็ดค่ะก็ร่วมกันลงพื้นที่แล้วก็ประกาศให้รางวัลให้กับผู้ที่สามารถแจ้งเบาะแสแล้วก็จับกุมได้เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท
โอ้โห รางวัลนำจับถือว่าสูงมากนะ
ค่ะ
100,000 บาทเนี่ยนะฮะแล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากที่ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จมันมีวงจรปิดอีกหลายมุมนะครับที่แสดงให้เห็นว่าคนร้ายเนี่ยใช้เส้นทางเหล่านี้ในการหลบหนีรวมทั้งก่อนเกิดเหตุก็เหมือนกับว่ามีการขับรถวนไปวนมาในพื้นที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเหมือนกับว่ามาดูลาดเลากันไว้ก่อน
ค่ะก็คือชุดจับกุมเนี่ยนะคะบอกว่าตอนตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางสายหลักเนี่ยไม่พบความเคลื่อนไหวของคนร้ายบนถนนสายหลักแต่ไปพบความเคลื่อนไหวค่ะของผู้ชายที่คล้ายกับคนร้ายเนี่ยคือเนี่ยค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
Honda Wave สีเทานะคะไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ครับ
อยู่ภายในสวนยางพาราแล้วก็พบว่าชายคนดังกล่าวค่ะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วก็จะเห็นนี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นเหล็กนะคะ
เป็นแท่งเหล็ก
อันนี้คือเป็นภาพเบาะแสที่เห็นในเบื้องต้นแล้วก็พบว่ารูปพรรณเนี่ยคล้ายกับคนร้ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปลัดเลาะตามสวนยางและคันนาก็เลยเฝ้าติดตามพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งพบว่าบุคคลในพื้นที่บ้านเหล่าโพนทองค่ะก็เลยติดตามไปที่บ้านพักแสดงตัวแล้วก็สามารถเข้าตรวจค้นในพื้นที่แล้วไปเจอโอ้โหน่าตกใจนะ
ครับ แล้วพอเข้าไปที่บ้านพักเนี่ยผู้ชายคนนี้มาทราบชื่อทีหลังว่านายเก๋นะอายุ 48 ปีเป็นคนตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ย มีสีหน้าสีตาตกใจอย่างชัดเจนนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เลยพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเนี่ยเก๋ถ้าเก๋ทำจริงเนี่ยผ่อนหนักเป็นเบานะเก๋ยอมรับนะแล้วก็เอาทองที่ไปชิงร้านเข้ามาเนี่ยคืนสุดท้ายนายเก๋ก็ยอมรับสารภาพนะครับแล้วก็พาตำรวจเนี่ย ไปดูทองเนี่ยของกลางที่ตัวเองไปชิงมาเนี่ยไปอยู่ตรงไหนนะคุณหน่อยแน่
นี่ค่ะให้ดูว่านี่คือเสาเหล็กอะค่ะเสาเหล็กที่อยู่
มันอยู่ในบ้านใช่ไหม
อันนี้นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้ อุปกรณ์นะคะในการที่จะตัดเอา เหล็กที่อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะปรากฏข้างในเนี่ยค่ะเป็นทองที่ขโมยมาเอาไปซุกซ่อนอยู่ด้านในเสาเหล็กที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเป็นเสาบ้านของตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ใช้ฟางยัดเอาไว้จะอำพรางเอาไว้ภายในนี่ค่ะท้ายที่สุดก็ เอาออกมาได้นะคะเป็นทองที่อยู่ในนั้นทั้งหมด9เส้น
โอ้ในเก๋ดูมีความพยายามมากเลยนะครับในการที่จะโอ้ปิดบังอำพรางของกลางที่ตัวเองไปชิงมาขนาดนี้คุณเอ๋เนี่ย
เอาเข้าไปได้ยังไงนะ เอาเข้าไปในเหล็กเส้นแบบนี้ได้ยังไงนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดก็ ยอมรับสารภาพนะคะเจ้าหน้าที่นี่ค่ะก็เอาสร้อยออกมาได้นะคะแล้วก็รวมทั้งนอกจากจุดนี้พาในเก๋ไปจุดที่เอารถจักรยานยนต์ทิ้งน้ำ
ครับ ครับ
อยู่ห่างจากบ้านไม่ไกล
ครับ
ซึ่งทางตำรวจก็ทำการกู้ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ตรวจยึดเอาไว้เป็นของกลางแล้วค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับตอนช่วงเวลาประมาณเที่ยงเนี่ยก็จะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับเพื่อที่จะเนี่ยฮะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปคุณผู้ชมครับก็เรียบร้อยสุดท้าย
ค่ะ
ไม่รอดแม้แต่สักรายเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ก็ถือว่าเป็นคดีที่ต่อเนื่องกันนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการชิงทองก็จะเห็นว่าท้ายที่สุดตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุชิงทองได้ทั้งสองครั้งนะคะทั้งที่ตรงย่านพระโขนงรวมทั้งเคสนี้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ ครับ